เอาละครับมาโบมาถึงไฟแดงแล้วครับขอเวลาสักครู่นะครับไมเซฟ
จะป๊อปไปหนุ่มให้หัววุ่นเนี่ยเลยเดี๋ยวมันวิ่งไปต้องวันนี้ การจะเสียงเพื่อ แม่นะ มันรวมกันนะ มันเล่นดีมันเตะแล้วมันก็วิ่งมันไม่เห็นต่อมันมืออาชีพเนาะมันเล่นกันดีแล้วไอ้คนนี้มันเตะแล้วก็ แกเจ้านี่คือต้องการชนะไงแม่งงบอลวิ่งตัวลงไม่ได้ก็โวยได้กันนี่นั่นคือออกสันดานไม่ดีแล้วคือออกแล้วเขานี่ปั๊มก็พักแค่ หันมองมันครับ แล้วมันเล่นในเกมตั้งใจเล่นทำไมมันจะไม่ จะไปเล่นได้แบบกูเนี่ยแล้ว เตะเขาได้กลางสนามก็เตะคืนไม่พอใจครับ
เอาละฮะเชิญเลยนะครับสนามหนึ่งครับตอนนี้ครับพร้อมแล้วครับแต่คู่ที่สองสนามหนึ่งพร้อมก่อนครับตอนนี้ เราเสียงบรรยายมาที่สนามหนึ่งก่อนนะครับ ยังคงออนไลน์สดๆพร้อมกัน2สนามครับ Facebook Live และ YouTube Live ครับเข้าไปที่แฟนคลับ FootballAcademy 2ครับ ในสนามหนึ่งและ YouTube ด้วยนะฮะ ส่วนสนาม2นี่เราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแต่เข้าไปดูได้ครับแต่เราจะใช้เพจ ประจักษ์นะในสนามที่2นะครับเพื่อจะไม่เป็นการดึงใน Facebook นะฮะ เนี่ยคู่แรกเมื่อกี้นี้เราไปช่องทาง YouTube อย่างเดียว ในสนามที่1นะฉะนั้นเราจะไปทั้ง Facebook และ YouTube เหมือนเดิมทั้ง2สนามนะครับ เข้าไปเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะฮะทั้งเพจทั้งสนาม1สนาม2ครับดูได้ครับ ในช่วงเช้านี้เราอาจจะได้ถ่ายทอด2สนามไปเรื่อยๆฮะ เกมเริ่มนะครับสำหรับสนามหนึ่งครับตอนนี้ป.เจริญทรัพย์ ป.เจริญทรัพย์กับเสรีวัฒน์ครับ
เราไม่รู้เราคือ สมมติว่าสายเอมันแบบว่า จานแบบสมมติว่าจานผมไม่สะดวก ตอนเช้านะผมขอคือในการ
ป.เจริญทรัพย์
คุยกันได้
ประกาศมาโบนะครับมาโบอยู่ไหนครับ
มาโบครับมาโบอยู่ตรงไหนครับมาหรือยังครับ มาโบ มาโบมาแล้วครับรีบเลยครับ เวลาผ่านมาหลายนาทีแล้วครับตอนนี้ครับ ไมเซฟนี่วอร์มจนเหนื่อยแล้วตอนนี้ ทีมบอสโบ30นอนอยู่ครับ <laughs> คอมเมนต์ใน YouTube นะมาถึงแล้วครับมาถึงแล้วแต่ยังไม่เข้าสนามครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับตามมาเลยสนามมาเลยครับ มาสนามหนึ่งก่อนครับตอนนี้เสียงบรรยายยาวๆไป เรามาที่สนามหนึ่งก่อนครับ ปอเจริญทรัพย์ กับเสรีวัฒน์
ป.เจริญการแพทย์
ฮะ
ป.เจริญการ
ปอเจริญเลยนะ
การแพทย์
ปอเจริญการแพทย์นะโทษที <laughs> ปอเขียนตัวย่อ ใช่ไหม โอ้ปอเจริญการแพทย์ครับโทษทีครับ ปอเจริญการแพทย์ครับกับเสรีวัฒน์ครับปอเจริญการแพทย์ในชุดสีฟ้าขาวนะครับนะ เสรีวัฒน์ใช่ไหมเสรีวัฒน์ในชุดสีน้ำเงิน ถูกไหม
ป.เจริญอาจจะสีน้ำเงินครับ
เดี๋ยวดูแป๊บนึงครับ เดี๋ยวอ่านชื่อก่อน ใช่ไหมดูดีๆ ชื่อไหนชื่ออะไรวะ นี่ไงเสรีวัฒน์นี่ไงใช่ไหม นี่เสรีวัฒน์สีน้ำเงินถูกต้องแล้ว เสรีวัฒน์สีน้ำเงินครับ ปอเจริญการแพทย์ ในชุดสีขาวครับ สนามหนึ่งตอนนี้ ออนไลน์ยาวๆครับ Facebook Live และ YouTube Live ส่วนสนามสองรอสักครู่ครับรอสักครู่ชมบรรยากาศรอบสนามไปก่อนในออนไลน์นะครับ สนามที่สองในออนไลน์รอสักครู่ครับ มาโบ30เราพยายามแต่งตัวอยู่ครับตอนนี้ การจัดโปรแกรมนี่ถือว่ารู้ผลเร็วแล้วครับเข้ารอบตกรอบครับ ไม่ได้รอทั้งวันครับเราเว้นกันนัดสองนัดเราจะได้รู้เลยว่า ทีมไหนทีมไหนมีโอกาสเข้ารอบแล้วครับฉะนั้นนี่ยาวๆครับวันนี้ ต่อไม้ซื้อนี่ไม่ต้องห่วงครับผู้รักษาประตูเหนียวหนึบครับ ยิงยังไงก็ไม่เข้าครับป๋าใช่ไหมฮะ ยิงไม่เถิดยังไงก็ปัดออก <laughs> ยิงไม่ตรงกรอบจะปัดเข้าให้ใช่ไหมครับแม่ <laughs> ผู้รักษาประตูของต่อไม้เซฟอะ ไม่รู้ว่าจุดโทษปัจจัยนี่ล้นหรือยังครับตอนนี้ ล้นแล้วใช่ไหมนี่ มาโบอยู่ข้างสนามครับรีบเลยครับเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยก่อนเลยครับเข้ามา warm ในสนามได้เลยครับแต่งตัวเข้ามา warm ในสนามเลยมาโบ30ครับ เนี่ยอยู่ตรงหลังประตูสนาม2นี่แหละครับตอนนี้ยกมือแล้วเมื่อกี้ มีด้วยบอกคนชื่อ อะไรนูริเหรอครับอย่าขาอ่อนแล้วนูริของมาโบเหรอ <laughs> แหมคอมเมนต์นี้แสดงว่ามีความลับที่อยู่ในใจฮะ <laughs> นี่มีบอกว่าเมื่อคืนหนักไปครับ สำหรับนุลิ นุลิอย่าขาอ่อนนะฮะบอกว่าอย่างนั้น <laughs> เนี่ยมีแซวกันด้วย เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศครับที่สนาม2นะครับแหมชมบรรยากาศของ My Safe กำลังวอร์มอยู่ครับ ส่วนสนาม1ตอนนี้การแข่งขันอยู่ครับ มาดูกันสนาม1ก่อนแล้วตอนนี้ ออนไลน์ยาวๆ นี่ฮะถ้าเราถ่ายทอดสดไป2ช่องทางใน Facebook นี่มันจะดูได้ทั้ง Facebook และ YouTube ยาวๆครับตอนนี้ ฉะนั้นไม่รู้กันเลยครับ
แค่ก็อ่านแล้วดอกเดียว
ยิงโอ้โห ปัดได้ครับจังหวะนี้ครับ ได้ลุ้นแหละครับได้ลุ้นเลย มาใหม่ มาใหม่ครับเสรีวัฒน์ เสรีวัฒน์ ยิงโอ้ยเข้าหน้าต่างครับ เห็นตาข่ายปลิวไหวๆครับเข้าหน้าต่างครับจังหวะนี้ เอาละครับ ปอเจริญการแพทย์ครับจะเล่นยังไงครับแบบนี้ครับโอ้โห โดนกดเลยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนรายชื่อในกราฟิกแป๊บหนึ่งครับ เขียนผิด โอ้โหครับป่าแล้วครับตอนนี้ ยังได้อยู่ แล้วเสรีวัฒน์ล็อกเข้าขวามองข้างในไหลออกมาสกัดขวาครับ ตั้งป้อมแล้วตั้งป้อมแล้วล็อกแม่ยังไม่ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ ยังไงยังไงยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงแม่ยังได้อยู่ครับ มาครับสนาม2ครับตอนนี้เราพร้อมแล้วครับสนาม2มาแล้วครับ ต่อไมเซฟ กลับมาโบ30นะ ล็อก แม่สวยโอ้ยเสรีวัฒน์ เสรีวัฒน์ย้อนมากลับเข้าขวาตั้งป้อมมีเวลาโอ้ยบอลมันเบาไปหน่อยครับลูกนี้ ได้ลุ้นอยู่ครับแต่บอลมันเบา นะ เดี๋ยวนะครับ เริ่มแล้วครับตอนนี้5 คนทำการแข่งขันได้ใช่ไหมฮะ5 คน5 คนได้นะโอเคครับ
เขาพึ่งแต่มาอุ้ย อะไรวะนี่นะ ให้เกียรติกันหน่อยให้เขามาถ่ายเขาไกลเดี๋ยวก็ เวลา เขาอาจจะแบบ บ่นมั่งอะไรมั่งหรืออะไรมั่ง มันไม่ได้ทำ คุณแพ้เนี่ยคุณพานน่ะคุณน่ะเมื่อกี้เนี่ย นัดนานแล้วประวัติชนะอ๋อ ง่ายเลยอย่างสบายเลยลูกโทษนี่
ฟรีคิกจังหวะนี้ของเสรีวัฒน์ครับ
เสียงเลย กระโดดมงไม่เสียปี๊ดว่ะลูกโทษ อย่างนั้นแหละดีเลย
ยังไงดีโอ้เล่นลูกสูตรครับเสรีวัฒน์ยิงโอ้ยชนเสามาครับเอาแล้วโอ้โห เอาแล้วครับจังหวะนี้ ปอเจริญการแพทย์
ว้าว
แม่
เอาแล้วไปจะบอลเตะต่อไปได้เขา
ได้เป็นบอลของ
กาลิน
เสรีวัฒน์ครับ
แม่งใส่ตาแมนยูแล้วมีพลัง
เปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลาที่เส้นกลางสนามนะครับที่เส้นกลางสนามที่ทางฝ่ายจัดเราตีเส้นไว้ให้นะครับ หากท่านไม่เข้าตรงจุดดีอาจจะโดนใบเหลืองได้นะครับตีเส้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วฮะตรงจุดกลางสนามนะครับ เปลี่ยนตัวเข้าออกตรงนี้นะฮะเปลี่ยนตัวเข้าออกตรงนี้นะครับยกเว้นผู้เล่นบาดเจ็บนะครับออกตรงไหนก็ได้ครับ
เขาไปที่ไหน
เรามีเส้นกลางสนามที่เราตีไว้ให้นะครับ
โอ้ย เอาทีมนี่โอ้รุดโลกเข้าไปรอบรองนี่หว่า อันนี้ก็รุดโลกเข้าไปรอบรองไอ้ยาติดใจติดใจรอบนี้ติดใจ หาจนทั่วอุดรน้องก็ไม่เห็นมีเจ้าอุดรธานี
อุ้ยระวังครับระวัง
ที่ไปตามที่น้องคาย
ซ้ายเด้อปื้มซ้ายปื้มซ้ายสุดเลย
นี่ครับมีบอกว่าไม้เซฟสู้ๆครับนี่ฮะ
แจ้งนะครับรถนะครับ เราจะไม่มีการขยับให้นะครับ
เฮ้ยเขาเสาได้บอล
ไม้เซฟผู้รักษาประตูไปไหนครับผู้รักษาประตูยังไม่อยู่หน้ากล้องครับ
แม่ง
ผู้รักษาประตูอยู่ข้างสนามครับ
ขี่ทำตาเนี่ย
นี่ไม้เซฟเตะสักทีเถอะรอแล้ว
ไปเราไปบอล
รอคู่แข่งแป๊บนึงครับไม้เซฟครับแหมคอมเมนต์ในออนไลน์
เยี่ยม
ตอนนี้ยังไงแล้วโอ้โห ตอนนี้สนามหนึ่งครับ ปอเจริญทรัพย์กับเสรีวัฒน์ครับ กดกันเข้าใส่อย่างหนักแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมเช็คก่อนครับทำไมมันเป็นอย่างนี้ ฮะ บอกเราว่าเมื่อไหร่จะเตะสักทีไหมเซฟผิดนานแล้วนะ อันนั้นคือความจริงใช่ไหมฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับไมเซฟเดี๋ยวเตะครับ บอกว่าไมเซฟเมื่อไหร่จะเตะรอสักครู่ครับรอสักครู่ เอาแล้วครับมีสกอร์แล้วครับตอนนี้
แสดงว่าไม่มีปัญหาลองเช็คคอมเข้าก่อนเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย ไปสองแบบถ้าไม่งั้นหลุดแน่ แต่ลิงก์ไว้ให้เขาแล้ว
นี่ฮะมีบอกกัน บายเซฟชนะบายเถอะครับรอนานแล้วรอสักครู่ครับเดี๋ยวกรรมการเช็คอยู่ครับให้เวลาเพราะ นักกีฬามาโบ30มาถึงแล้วนะแต่คล้ายๆ ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ครับ เวลาฝ่ายจัดให้ฮะ มีบอก เก๋ผู้อัดฉีดเบอร์5ไมเซฟลูกละ500ครับนี่ เก๋ผู้ครับอัดฉีดไมเซฟเบอร์5ครับลูกละ500ครับ มีบอกประตูของไมเซฟไหวไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับนี่ชูมือสู้แล้วครับนี่ นี่ฮะนี่แกบอกว่าไหวก็ไหวจัดไปครับนี่ครับ แกบอกไหวครับแกบอกไหวครับเหนียวหนึบครับ แกบอกว่ายิงมาจะปัดออกครับ ยิงไม่ตรงกรอบเดี๋ยวเราจะปัดเข้าให้ครับแกบอก เอาละครับมาแล้วครับสนาม2ครับ กลับมานะครับใครที่อยู่ในโพสต์นี้ของ โนนสูงโอเพ่นครับสนาม2ครับตอนนี้ครับ
ยังเขายังไม่มีโกเลยเนี่ย
ส่งเสียงบรรยายกันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ มีบอกอัดฉีดนูริ หมูสับ <laughs> ลูกละขวด
เดี๋ยวที่เร่งนี่อยากเทสใช่ไหมหนักที่ของไปใช่ไหมคืออะไรเนี่ยอยากถาม
นี่ฮะมีบอกว่าไมเซฟมวยไทยครับเลี้ยงมาด้วยลำแข้งครับ อยู่กันยาวๆ <laughs> มาครับ กลับมาที่สนามครับเราเสียงบรรยายกลับมาที่สนาม2ครับตอนนี้ กลับมาแล้วนะฮะ ไมเซฟครับในชุดสีเขียวส้มครับกับมาโบ30ครับเป็นชุดสีขาวครับมาเกมเริ่มครับ มาโบ30ครับ มาโบ30มาโบ30ครับแม่ไมเซฟได้วอร์มรอก่อนแล้วครับตอนนี้ความพร้อมนี่น่าจะเปี้ยกว่าแล้วครับมาถึงตรงนี้ฮะ ไหลออกไปทางกาบซ้ายของตัวเองครับไมเซฟ ไมเซฟ ไมเซฟ ที่สนาม2นะฮะสนาม2นี่บอกไว้ก่อนเลยครับใน Facebook เราจะมาที่ตรงนี้นะฮะ เราจะมาที่เพจนี้นะสนาม2แต่เราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ แปะลิงก์ไว้ให้มาโอ้ จังหวะนี้เป็น กรรมการให้เป็นบอลของไมเซฟ หมายเซฟเล่นมาครับ ขึ้นไปถึงผู้รักษาประตู ลำเลียงบอลขึ้นมา แล้วยกออกไปแม่นด้วยครับ จังหวะนี้ ได้อยู่หมายเซฟ อย่าได้อยู่แล้วยังไงจังหวะนี้เอาแล้วมาโบ30มาโบ30มาโบ30ไหลเข้ามาด้านในแล้วตั้งป้อมไหลออกไปทางกลับขวาครับจังหวะนี้แล้ว ซับมาเว ยังไม่ผ่านครับ ได้อยู่ ทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ กลับคืนครับ คืนหลังครับมา แทงมาแม่ไม่ได้ครับ <laughs> มีบอกแซวผู้รักษาประตูของไมเซฟด้วยครับตอนนี้ แฟนคลับแกเยอะครับ <laughs> นี่ ไหลออกมาครับผู้รักษาประตูของไมเซฟ ไมเซฟเปิดมาจังหวะนี้ก็ติดผู้เล่นของมาโบ30บอลมาแล้วครับบอลมาแล้วครับ บอลทุ่มของไมเซฟ ทุ่ม
โยไหวไหม
ยิงโอ้โหข้ามออกไปถนนแล้วครับบอลบอยทำงานครับ ออกไปข้างนอกแล้วลูก
ไปแจกเขาดิ
เล่นออกมาครับมาโบ30คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมไปเลยนะครับทั้งสองสนามนะครับทั้งสองสนามเตรียมความพร้อมเลยนะครับ มาใหม่แล้วครับไหลออกมาทิ้งไว้ครับจังหวะนี้ระวังครับระวัง ยังได้อยู่ มายังได้ครับแทงเข้าไป ยังได้แล้วแม่จังหวะนี้ได้อยู่ครับ ยังมาครับมันจะมีเสียงสองสนามพร้อมๆกันนะครับในออนไลน์เราเปิดให้ เสียงแบบยาวๆครับเสียงบรรยายตอนนี้เราอยู่ที่สนาม2นะครับ เสียงบรรยายเรามาอยู่ที่สนาม2ครับแต่ออนไลน์สดๆพร้อมกันทั้ง2สนามครับทั้ง Facebook และ YouTube ครับ แต่เข้าไปได้ที่ลิงก์เราเลยฮะเรามีให้เรียบร้อยสะดวกช่องทางไหน ยกยาวๆของไมเซฟติดผู้เล่น จังหวะนี้กรรมการให้เป็นบอลออกหลังไปเลยครับ ยกออกมาครับติดผู้เล่นครับ ยังได้อยู่ไม้เซฟแล้วทำบอลลั่นออกไป บอลทุ่มของมาโบ30ไม้เซฟ ไม้เซฟไม้เซฟไหลมาติดผู้เล่นของมาโบ30ครับ มาโบ30ไหลเข้ามาด้านใน มาโบ30ของอาเธอร์แบบนี้มาแล้วไหลออกมาไล่ไหมจับได้สวยครับ ที่เข้าหาโอ้ยโล่งๆแบบนี้ ยิงเข้าเอาแล้ว เอาแล้วครับแม่มีสกอร์แล้วครับตอนนี้สนาม2ครับ โอ้โหครับตอนนี้ครับ
ไอ้อีกลูกนึงอีกลูกนึง อัดฉีดลูก500
โอ้โหครับเอาแล้วมีสกอร์ขึ้นมาแล้วครับ
อยู่กลางนะ
โอ้กลายเป็นบาโบ30ครับยิงขึ้นนำ ต่อไมเซฟไปแล้วครับ1-0ครับตอนนี้ ไมเซฟ ยก
ไอ้ต้นทิ้งได้
มาจังหวะนี้เก็บได้ครับไมเซฟแม่ไมเซฟบุกอยู่นานนะครับแต่ทำไม่ได้ครับเจอจังหวะโต้กลับครับแม่เสียประตูเลยครับ ไมเซฟขึ้นหลังไปผู้รักษาประตูแล้วก็มีฟาวล์ครับจังหวะนี้ครับกรรมการให้เป็นบอลของไมเซฟครับ ยกออกมาครับ ติดได้ ยิงอัดไหมจังหวะเอาเตะปิ้นครับแม่ มาโบ30กลายเป็นบอลของไมเซฟ เป็นบอลของไมเซฟครับจังหวะนี้ครับ
เจ๊เจ๊ ไอเลนแล้วเลนเลย
ทุ่มมาครับ ทุ่มมาแล้วปัดออกมาครับจังหวะนี้เคลียร์ขึ้นมาเก็บได้ไหมเอาแล้วครับแม่ไม่ได้เหมือนกันครับออกหลังไปเลยครับ กลายเป็นบอลออกหลังครับจังหวะนี้ กลายเป็นบอลจาก ผู้รักษาประตูของไมเซฟครับ เล่นออกมาครับไมเซฟ แล้วแม่โดนปั๊มจังหวะนี้กรรมการบอกฟาวครับ กลายเป็นบอลของไมเซฟ ตามลูกเดียวครับ แข่งขันกันครึ่งเดียว20 นาทียาว
ละเอียดหน่อยละเอียดหน่อยต้นเอาต้นเอา
ๆยกมาแล้วเก็บได้ไหมครับจังหวะนี้ ทิ้งไว้ หักเข้ามาด้านในเอาแล้วครับจังหวะนี้ โต้กลับครับมาเบอร์30มาเบอร์30ไหลกลับขึ้นหลังไป ขึ้นหลังกลับไปตั้งโซนกันไปครับ ขอออกมาทางด้านซ้ายของตัวเอง ขอเข้าไปด้านใน ทิ้งไว้ครับ ไหลกลับคืน ยังได้อยู่ ไหลออกมาด้านในครับ แทงมาแล้วยังได้อยู่ครับไปต่อครับตอนนี้บาโบ30ครับ ถึงออกไปทางด้านขวา ขอกลับมาด้านใน โอ้บอลเท้าสู่เท้าครับยังสวยครับตอนนี้ บอลเท้าสู่เท้าออกมามีตัวเติมโดนไมเซฟดักได้ ไมเซฟโมงไว้ได้ครับจังหวะนี้เอาแล้วโต้กลับแล้วฟาวล์ กรรมการให้เป็นบอลของไมเซฟครับ เอาแล้วครับตอนนี้สนามหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะครับสัญญาณมือจากผู้ตัดสินมาครับสนามหนึ่งครับ
เพิ่มเอารับก่อนเพิ่มเอาเกมรับก่อนเนี่ย
ได้จังหวะนี้ ทิ้งไว้ ได้อยู่ คือหลังกลับมาครับ
หลังเล่น
ได้ไหมแหม ขอออกมาครับ ทิ้งแล้วไหลแล้วยังไงแถวสองไม่ได้ครับ คืนออกมา มาโบ30โอ้ สนามหนึ่งครับเวลาหมดเวลาไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับเป็น
เสมอนะ1-1
เสมอกัน 1-1 ไปครับสำหรับสนามหนึ่งครับแหม คู่ต่อไปครับสนามหนึ่งครับ สนามหนึ่งคู่ต่อไป
บี